แม่ปิดแล้วนะแม่
โอ้โห ไฮไลท์เตรียมจะไปไหนกันลูก
ทะเล
วันนี้ไปไหนกันคะ
ทะเล
ไฮฟานไปไหนลูก
ทะเล
ไหน เตรียมตัวบ๊ายบายกันก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้คิดไปไกล Travel พาเด็กๆ ไปเที่ยวทะเลช่วงปิดเทอมกัน รอบนี้ Nonthaya ก็พาเด็กๆมาที่จังหวัดระยอง ตอนนี้เราก็ได้มาถึงทะเลกันแล้วค่ะ ดูเด็กๆจะดีใจกันใหญ่เลย ก่อนที่เราจะไปเที่ยวทะเล ต้องเอาสัมภาระของเราไปเก็บในที่พักกันก่อน หลังจากที่เราเก็บสัมภาระกันเสร็จแล้ว เด็กๆก็เตรียมไปเล่นน้ำทะเลกันเลย ที่พักติดทะเลเดินข้ามถนนไปก็ถึงทะเลกันแล้ว พอเรามาถึงทะเลกันปุ๊บน้องไฮลินก็รีบมาตักทรายกันเลยค่ะ ส่วนเด็กๆที่เหลือล่ะไปไหนกัน คงหนีไม่พ้นน้ำทะเลแสนสนุกกับหาดแม่ลำพึง
ไฮไลท์ ไฮฟาน ตะลุยผล สนุกไหมลูก พี่ไฮไลท์
พี่ๆเขาก็เล่นน้ำสนุกกันใหญ่เลย เหลือแต่น้องไฮลินคนนี้ ไม่กล้าเล่นน้ำทะเลเกาะแม่กันแน่นเลย หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการเล่นน้ำทะเลแล้ว เตรียมไปหาข้าวกินกันต่อ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คิดไปไกล Travel กันด้วยนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย